สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเจ Channel ผมจะพาทุกท่านมาทอดปลาส้มง่าย ๆนะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะนะครับ อร่อย ไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ เราจะทอดสมุนไพรนะครับ เอาไว้โรยหน้าปลาส้มนะครับ เห็นไหมครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ นี่คือสมุนไพรมีหอมแดงนะครับพริกแห้งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด ครับหอมมากๆเลยครับ หอมมากๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับทอดให้พริกกรอบนะครับ ผักมีความกรอบนิดนึงเหลืองๆนะครับ เราก็จะตักออกนะครับ เราก็ตักใส่จานไว้นะครับ แยกไว้ก่อนนะครับ เครื่องสมุนไพรไว้โรยหน้าปลาส้มนะครับ ครับน้ำมันเก่าเราไม่ต้องทิ้งนะครับเราเพิ่งทอดสมุนไพรไปนะครับ เราเติมน้ำมันลงไปนะครับ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่ปลาส้มลงไป ปลาส้มปลาจีนจ๊ะเอ๋ Channel นะครับแซ่บมากเลยนะครับสดสะอาดจากทะเลน้ำจืดนะครับมะนาวหวานลพบุรีครับบ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับท่านผู้ชมน้ำมันร้อนเราจะใส่เกลือลงไปนะครับ1ช้อนชานะครับ นี่ครับ ไม่ถึง1ช้อนชาเนาะประมาณครึ่งช้อนชาครับ สูตรง่ายๆนะครับ ละลายดีแล้วเราก็นำปลาส้มลงไปครับ นี่เลย ปลาส้มจะไม่ติดกระทะนะครับ หลายๆท่านไม่รู้มาก่อนนะครับ ครับรอให้เนื้อปลาสุกอีกด้านหนึ่งเราก็จะกลับนะครับ โดยที่ปลาจะไม่ติดกระทะเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเนื้อปลาสุกแล้วนะครับ อีกด้านที่เราทอด เราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้อีกด้านหนึ่งสุกนะครับโอ้โหเหลืองน่ารับประทานมากเลยครับ หอมมากๆเลยครับผม ครับเมื่ออีกด้านหนึ่งสุกแล้วนะครับ สุกทั้งสองด้านแล้วเราก็จะตักนะครับ ใส่จานใส่ถาดนะครับเสิร์ฟ ครับเราก็จะใส่ถาดนะครับผม ครับเราก็นำสมุนไพรที่เราทอดไว้นะครับ มาโรยนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็คือต้องบีบมะนาวแล้วละครับผม <laughs> นี่เราไม่ต้องบีบมะนาวเลยนะครับ เพราะว่าปลาส้มมันจะเอ๋เนี่ยเปรี้ยวแซ่บกำลังพอดีเลยล่ะครับ สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวมากๆเท่านั้นเองนะที่จะต้องบีบมะนาวนะครับ น่ารับประทานมากเลยครับผมสูตรนี้ง่าย ๆนะครับ ทอดปลาส้มไม่ติดกระทะนะครับผม จ๊ะเอ๋ Channel ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Kick.